สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ เรามาดูผักของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักกาดหิน นี่ พี่ก็ไม่เคยรู้นะว่าผักกาดหินเวลามันโต มันจะเป็นยังไงเนาะ หรือโตเท่าไหนเราถึงจะกินมันได้นะคะ พี่เคยซื้อมันก็ใหญ่นะ นี่อันนี้ก็พอกินแล้วมั้งนี่ เห็นไหม FC อันนี้ก็น่าจะพอกินแล้วนะ นี่ถ้าฝนมันตกอย่างนี้มาอีกนะคะ ผักของเราก็จะรูดเร็วเนาะ ถ้าผักรูดเร็วนี่ เราก็จะทันกินเนาะ และพวกไอ้แมลงมันก็จะไม่กินนะ ส่วนนี้คะน้าที่เหลือค่ะ ก็โตขึ้นหน่อย โตขึ้นหน่อยนะ แต่ไอ้ที่ตัวท่ากินก็ตายเลยค่ะ นี่ ไม่มีการโตแล้วค่ะ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะ แต่พี่เอาเสียมมาค่ะ เพราะว่าพี่จะมาขุดผักชีค่ะทุกคน เพราะว่าพี่น่ะชอบใช้รากผักชีเนาะ แต่พี่ก็ว่ามันก็น่าจะพอที่พี่จะขุดได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเอาไว้เดี๋ยวรากผักชีของพี่มันจะแก่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอามาหมักหมูหมักอะไรไม่ได้นะ เพราะผักชีนี่ ถ้าฝนตกดีๆ นี่ผักชีจะขึ้นเต็มนี่เลยนะคะทุกคน นี่ก็มันฝรั่งก็รูดเหมือนกันเห็นไหม พอโดนฝนเนาะ นี่โดนฝนก็รูดเลย มันฝรั่งของเรา แต่พี่เห็นผักชีอยู่ไม่กี่ต้นค่ะนะ พี่ก็เลยจะมาเก็บเอา เห็นไหม นั่นค่ะ พี่จะเก็บเอารากมันค่ะ เอารากผักชีเนาะ ส่วนไอ้ต้นนี้นี่ พี่ว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะ เนี่ย ตรงเนี้ย พี่จะเอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าเนาะ นี่ เพราะว่าต้นมันสวยงามมาก ส่วนต้นน้อยๆ นี่ พี่จะขุดออกค่ะนะ จะขุดเอารากมันเนาะ ก่อนที่มันจะแก่กว่านี้นะ ถ้าแก่กว่านี้เราก็จะใช้รากมันไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวพี่จะต้องตั้งกล้องก่อนนะ ไม่งั้นพี่จะขุดไม่ได้ค่ะทุกคน มันก็มีไม่กี่ต้นเนาะ เดี๋ยวพี่ต้องตั้งกล้องก่อนนะคะทุกคน ตั้งกล้องฝั่งนี้ คนจะได้เห็น จะเห็นยายวันบ่ ยายวันตั้งขากล้องอันน้อยเนาะ มันจะล้มไหม แต่ว่าลมไม่มีนะคะ วันนี้ลมไม่มี ก็กล้องเราคงจะไม่ล้มนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็นหรือเปล่า คงจะเห็นนะ FC นะ เดี๋ยวพี่จะขุดเอาค่ะ เพราะว่าบ้านพี่เนี่ยใช้ผักชี พี่ใช้ผักชีทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะ FC ก็จะขุดเอาที่ต้นมันใหญ่หน่อย ส่วนต้นที่ใหญ่สุดนั่น โอ้ย ขาดเลย ใหญ่สุดนั่นเราจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาไว้ทำพันธุ์สักสองสามต้นก็พอ เพราะถ้ามันสมบูรณ์แบบนี้นะ FC ถ้ามันสมบูรณ์อะ เมล็ดมันนี่เยอะมากนะ แค่เอาไว้แค่ต้นเดียวนี่ก็โอเคแล้ว มันร้อนมากนะ FC 28 องศาเด้อ วันนี้เด้อ ไม่ว่าไม่เล่นๆ นะ เฮ้ย หรือเราจะไปหากุ้งดีฮะ เราน่าจะไปดูกุ้งนะ ว่ากุ้งมา กุ้งมันจะลอยขึ้นหรือยังนะ เพราะกุ้งนะ ถ้าโดนแดดแรงๆ นะ กุ้งมันจะลอยนะคะ ถ้าไม่มีลมนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วย เอาให้หมดเลย นี่ฝนแล้งอย่างนี้เนี่ย ผักในสวนที่เคยขึ้นเองอะ่ะ ก็จะไม่ขึ้นให้เราเลยนะ FC เพราะผักชีนะ เมล็ดผักชีนี่เต็มนี่เลยนะ เมล็ดผักชีของพี่นะ มันเต็มนี่เลย แต่ว่ามันไม่ขึ้น เพราะว่าไม่มีฝนนั่นเองอะ่ะ มันก็เลยน้อยค่ะ จะแบ่งใครกินก็ไม่ได้นะ มันน้อยเกิน ได้กำหนึ่งค่ะทุกคน กำใหญ่ๆ เลย นี่ค่ะ FC มันขึ้นน้อยมากเลยปีนี้น่ะ แต่มันกำลังจะขึ้นอีก นี่ถ้าฝนซ้ำมาอีกนะ นี่ร้อนๆ อย่างนี้นะคะ แล้วฝนซ้ำมาอีกนี่เราได้ผักชีกินตลอดเลยนะนี่ เห็นไหม FC แต่มันกำลังจะขึ้นมาค่ะ แต่มันน้อยเกิน น้อยเกินที่เราจะเอารากมันนะ กำลังสวยงาม นี่ค่ะ FC ตอนนี้เราก็ได้กำหนึ่งค่ะ นี่รากกำลังงามเลยเห็นไหม รากพอดีเลยกับที่เราจะเอาไปใส่กับต้มยำเนาะ แล้วก็หมักหมูนะคะ พี่ชอบหมักหมูและชอบทำข้าวต้มเนาะ ถ้าทำข้าวต้มนี่พี่ก็ต้องใส่รากผักชีเหมือนกันนะคะทุกคน พี่ก็เลยต้องขุดออกก่อน เพราะพี่เรื่องใบผักชีนี่พี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ หรือว่าถ้าจะใส่ตามโรยหน้าอะไรนี่เราก็พอมีนะคะ พอมีในสวนนะ แต่ไอ้ต้นที่มันอวบๆ แล้วก็รากสวยๆ อย่างนี้นี่ นี่ มันจะแก่กว่านี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าแก่กว่านี้นี่คือใช้ไม่ได้แล้ว มันแข็ง นี่ผลจากการโรยเกลือค่ะ ตายหมดเลยผักเรา มันร้อน โอเคค่ะ FC เราได้ผักชีแล้วกำหนึ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู นี่ค่ะ ได้กำหนึ่งแล้วพี่ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ นี่เอาไว้ทำพันธุ์นี่ต้นนี้แล้วก็ตรงนี้นะ แต่ว่าเมล็ดผักชีนี่ มันอยู่เต็มนี่เลยนะคะ เมล็ดผักชี แต่มันยังไม่ขึ้นให้พี่เท่านั้นเองนะ FC ส่วนนี้ก็เป็นในต้นถั่วของเรานะ พอได้ฝนเห็นไหม ถือว่าแคระเหมือนกันนะคะ อุ้ยออกดอกแล้วนี่ ตายแล้วเหมือนกับต้นข้าวเลยเห็นไหม เห็นไหมออกดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่ออกดอกแล้ว โอ้ยจะเป็นแคระอีกแล้วหรือจะได้กินแค่ไม่กี่ฝักก็ตายแล้วนี่ นี่ดู นี่ค่ะดอกนี่ค่ะ ออกดอกแล้วตายตาย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ FC ส่วนทางนี้นี่ก็จะรอดให้เราหรือเปล่าไม่รู้ นี่ มันโดนน้ำเกินนะ มันก็เลยเน่ามั้งนี่ นี่ โอเคค่ะ FC พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย นี่ก็ต้นหอมค่ะ ต้นกระเทียมชั้นนะคะ กระเทียมคอนโดเนาะ นี่ค่ะกำลังออกดอกแล้ว เดี๋ยวพอออกดอกขึ้นมา เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันเป็นคอนโดยังไงนะ ทำไมพี่ถึงเรียกกระเทียมคอนโดนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย